ท่องตำนานไปกับอริชัย วัดป่าพุทธอุทยานดินแดนธรรมหลวงปู่สวง
คนมารักษากันเยอะที่บ้านไพรแต่ก่อนคนเจ็บไข้ได้ป่วยไปจากโคราชอะไรนี่ไปหาอาตมาหมดเลยมาก็ดูหายหมดจะออกหลวงปู่ก็ไม่ให้ออกพอเดินพอจะออกไป 2-3 วัน บางครั้งไปถึงแค่กลางทางก็กลับคืนมาบ้านไพรตอนนี้พอหลวงปู่ให้ออกได้อาตมาก็นี่ออกหลวงปู่ให้มาอยู่เขาลูกนี่แหละที่อาตมาอยู่ทุกวันนี้ คือที่นี่คือวัดป่าพุทธอุทยานเป็นวัดที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว ไม่ใช่ที่พักสงฆ์ ไม่ใช่สำนักสงฆ์เป็นวัดที่ ได้ตราตั้งวัดมาเรียบร้อยแล้วเป็นวัดป่า500 ไร่
วัดป่าพุทธอุทยาน สถานที่ที่ครั้งหนึ่ง หลวงปู่สวงบอกให้พระอาจารย์พระวิโรจน์ หรือหลวงพ่อเปลืองมาอยู่ที่นี่ บริเวณวัดตั้งอยู่ริมเขื่อน มีต้นไม้ที่ร่มรื่น อีกทั้งโขดหิน ที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมาราวกับแดนเนรมิต ด้วยอายุของหลวงพ่อในวัย 56 ปี กับพื้นที่วัดที่มีมากถึง500 ไร่ เพียงลำพังรูปเดียว มันมากเกินความสามารถของปุถุชนคนธรรมดาที่จะสามารถทำได้ เพราะว่าจากปากของหลวงปู่สวงบอกว่าให้มาอยู่ที่นี่ นั่นคือคำสั่งที่ไม่อาจจะปฏิเสธได้ เปรียบเสมือนกับคำบัญชาจากเบื้องบน ที่ทำให้หลวงพ่อมุมานะบากบั่น ทำทุกอย่าง ให้สถานธรรมแห่งนี้ร่มรื่น เป็นที่ทำสังฆกรรมของสงฆ์ เริ่มแรกเดิมที หลวงพ่อจะสร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ หน้าตักกว้าง10 เมตร ตรงบริเวณนี้ แต่หลวงพ่อได้นิมิตถึงพญาศรีสัตตนาคราช7 เศียร มาบอกว่า ให้สร้างองค์ท่านก่อน แล้วท่านจะช่วยสร้างวัดให้เจริญสืบต่อไป จากที่หลวงพ่อได้นิมิตแล้ว ท่านก็ได้เริ่มก่อสร้าง โดยอาศัยปัจจัยจากญาติโยมที่มีความศรัทธาในองค์หลวงปู่สวง ใช้ในการก่อสร้างองค์หลวงปู่พญาศรีสัตตนาคราช หลวงพ่อใช้เวลาในการก่อสร้างนานนับ2 ปี องค์ปู่พญาศรีสัตตนาคราชจึงแล้วเสร็จ ทั้งเจ็ดเศียรขององค์ปู่ มีความเหมือนจริงมากที่สุด ดูแล้วเป็นที่น่าเกรงขาม ปกป้องโพยภัย ที่จะมากล้ำกรายลูกๆของท่าน ไม่ว่าจะเป็นแววตา ฟัน เขี้ยว ลิ้น ดุจดังสิ่งมีชีวิต โดยเฉพาะหงอนของท่าน เสมือนจริง อย่างที่เห็นในนิมิต องค์พญาศรีสัตตนาคราช มีความเด่นสง่าเพราะว่ามีเจ็ดเศียร ถือได้ว่า เป็นตระกูลพญานาค ที่สืบสายพันธุ์มาตั้งแต่พุทธกาล มีความใกล้ชิดกับพระพุทธองค์ และพระพุทธศาสนา จนอาจจะถือว่า เป็นต้นตระกูลแห่งพญานาคทั้งหลายทั้งปวง ต่างร่ำลือว่า ใครมาขอพร หรือมาบนบานองค์พญาศรีสัตตนาคราช อาจสำเร็จผล เพราะเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ สักครั้งในชีวิต ที่ท่านควรจะมากราบองค์ปู่ศรีสัตตนาคราช หลวงพ่อได้เล่าต่ออีกว่า ตามจุดต่างๆบริเวณวัด ข้างใต้ จะเป็นเมืองของพญานาค มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายแฝงอยู่ที่ด้านล่าง ซึ่งในครั้งแรกที่จะจัดสร้างองค์ปู่ศรีสัตตนาคราช ทำการถ่ายภาพ วัดจุดพิกัด พระจากอำเภอคงโคราช ท่านได้เห็นแสงไฟ ล้อมรอบบริเวณวัดเต็มไปหมด พื้นดินบริเวณวัดป่าพุทธอุทยาน แทบจะทุกจุด เราจะเห็นเป็นรอยแยกด้านล่าง จะเป็นทาง ยาวลึกลงไป เหมือนกับเป็นถ้ำเล็กๆจะเป็นเหมือนกับหลุมโพรงบ่อน้ำมีอยู่บ่อหนึ่งที่หลวงพ่อ ได้สร้างเป็นองค์พญานาค เลื้อยขึ้นมาจากบ่อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลว่า เมืองนี้ มีถ้ำลอดลดเลี้ยวเคี้ยวคดไปมา เหมือนกับรังปลวก ที่สามารถสัญจรไปมาทะลุถึงกันได้ นั่นคือสิ่งที่เรามองไม่เห็น โดยส่วนตัวแล้ว คงจะเป็นอานุภาพของหลวงปู่สวง ร่วมกับองค์ปู่ศรีสัตตนาคราช หวังเป็นอย่างยิ่งว่า วัดป่าพุทธอุทยาน สถานที่แห่งนี้ จะเป็นแหล่งรวมของพุทธศาสนิกชนในภายภาคหน้า โดยมีองค์พ่อพญาศรีสัตตนาคราช คอยปกป้องหนุนนำ ค้ำจุนพระพุทธศาสนาสืบต่อไป สถานที่แห่งนี้ นับได้ว่าเป็นสถานที่ ของจุดศูนย์รวมแห่งศรัทธา และเรื่องราวความลี้ลับ บอกได้เลยว่า สถานที่แห่งนี้ มีพลังงานอะไรบางอย่าง ที่ท่านสามารถสัมผัสได้ รวมถึงความศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อยังเล่าต่ออีกว่า ในอนาคต จะสร้างเจ้าแม่จันทรา ซึ่งเป็นชายาขององค์พญาศรีสัตตนาคราชเคียงคู่กัน และหลวงปู่สวงองค์ใหญ่ ซึ่งตอนนี้ หลวงพ่อกำลังขอบิณฑบาต ให้ญาติโยมช่วยกันเทพื้นคอนกรีต รอบๆองค์พญาศรีสัตตนาคราช เพื่อความสวยงามและสะดวกในการกราบไหว้ ในบรรยากาศที่เราอยู่ใกล้กับองค์พญาศรีสัตตนาคราช จะมีความสุขยังบอกไม่ถูก เราจะสัมผัสได้ถึงกลิ่นไอของธรรมชาติ ของเหล่าพืชพันธุ์ไม้นานาชนิด ผิดแผกแตกต่างไปจากที่อื่นอย่างสิ้นเชิง ท่านที่ชอบความเงียบสงบ ถ้าประสงค์จะปลีกวิเวก นับว่าสถานที่แห่งนี้ ท่านจะได้พบกับความลี้ลับและอภินิหาร ความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละคน มีไม่เท่ากัน ถึงแม้ว่าจะบอกว่าเราเองมีความศรัทธา เราทุกคนที่เกิดบนโลกใบนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นตัวละครของพระผู้เป็นเจ้า ดังคำบาลีที่ว่า หิตัญจะ สาทุนจะ ปรมะทุกกรัง กรรมดีมีประโยชน์ทำได้ยากยิ่ง สุกรานิ อสาธุนิจะ กรรมไม่ดี ทำได้ง่าย ผิดถูกชั่วดีที่เราได้กระทำมา นั่นคือแรงบุญแรงกรรมที่เราเป็นผู้ก่อ ถ้าเรารู้เช่นนี้แล้ว สิ่งที่ไม่ถูกไม่ควร เราสมควรละทิ้ง สิ่งที่เราไม่เห็น จะคอยจดบันทึก และเตรียมพร้อม ที่จะกระหน่ำซ้ำเติมเรา ตราบใดที่แรงบุญที่เราได้สร้างสมมา มีน้อยกว่ากรรมที่เราสร้าง เมื่อถึงตอนนั้น ท่านอาจจะไม่มีเวลามาหยอดเหรียญต่ออีกก็ได้ วัดป่าพุทธอุทยาน กำลังรอแรงบุญให้ท่านได้สะสมอยู่ในขณะนี้ ก่อนจากกัน อย่าลืมช่วยแชร์ในเรื่องราวของหลวงปู่สวง และองค์ปู่ศรีสัตตนาคราช หากมีบุญสัมพันธ์ต่อกันแล้ว ไม่แคล้วที่ท่านจะได้พบกับทางออก ที่จะต้องทำให้ท่านประหลาดใจ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ